สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์สิ้นเดือนเนี่ย สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมว่าจะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมหนัก เห็นใจทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ดูแล เรื่องบ้านเรือน ดูแลเรื่องรถยนต์หน่อยละกันนะครับ อาจระวังเรื่องน้ำท่วมการเดินทาง ดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับผม เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกห้า ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ตั้งจิตไปพร้อมกันสื่อมาที่มือผมนะ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้ มีเรื่องต้องระวังอะไรยังไงบ้างนะครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เหมือนมีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่าง นะครับ ใช้คำนี้เลยว่าชาววันอาทิตย์มีเรื่องต้องตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ลังเลใจ แล้วก็การหมุนเงินด้วย การหมุนเงินการโยกเงิน ช่วงนี้หาเงินมาได้ค่อนข้างเหนื่อยยากลำบากเหลือเกินเนาะ ถึงอยากจะหาเงินเยอะๆ เนี่ย เดี๋ยวจะมีเงินอะไรบางอย่างที่จะเข้ามานะ ผมให้คำนี้เลยชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้อะไรมา การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จด้วย และที่สำคัญไพ่พระสังฆราชนะแอบปลงในเรื่องบางเรื่องเหมือนกันนะ ชาววันอาทิตย์ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม ทีนี้ชาววันจันทร์ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์สุดท้ายของสิ้นเดือนตั้งจิตนะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายนะครับสำหรับชาววันจันทร์มีเรื่องวุ่นวายทะเลาะวิวาทนะครับ เรื่องรักซ้อนคนอิจฉาริษยาเพื่อนในที่ทำงานหรืออะไรบางอย่าง แล้วก็เรื่องของคนรักนะครับ จะมีเรื่องราวของคนรักที่เกี่ยวข้อง และไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง แต่อีกในความหมายหนึ่งมันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันอิงกันเลยเนี่ย รักซ้อนซ่อนชู เรื่องความรักสำหรับบางท่านนะสำหรับชาววันจันทร์ ตัวคุณเองก็ได้อาจจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นได้นะครับ และมีผู้ชายที่วางแผนเก่ง อาจจะเกี่ยวพันกับชีวิตคุณในช่วงนี้นะ อาจจะเกี่ยวพันกับชีวิตคุณในเรื่องบางเรื่องอะไรบางอย่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ คุณคิดจะทำอะไรก็ตาม แข่งขันสอบชิงทุน สมัครงานหรือมีเรื่องราวอะไรเกิดจากการประกาศผลหรืออะไรก็ตาม ใครได้ไพ่ใบนี้นะ มักจะไม่พลาด ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับชาววันจันทร์นะครับผม และมีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ชาววันจันทร์นะ เน้นย้ำเรื่องคนรักเรื่องรักซ้อนยังไงก็ดูดีๆหน่อยละกันนะครับ สัปดาห์นี้ระวังหน่อยละกันครับผม